รีวิวโรงแรมในงบไม่เกิน 1,000 ใกล้รถไฟฟ้า BTS ใกล้ห้าง ใกล้ของกิน และที่นี่ก็คือ Hop inn อ่อนนุช ผมได้มาในราคาประมาณ 800 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าเป็นสมาชิกของที่นี่ด้วยสำหรับใครที่เป็นสมาชิกของ Hop inn นะครับ ก็สามารถเช็คอินได้ก่อนบ่าย2นะครับ แล้วก็เช็คเอาท์ได้หลังเที่ยง และคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยเดินตั้งแต่โรงแรมจากใกล้กับรถไฟฟ้า BTS แค่ไหนนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กันคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานของโรงแรม Hop inn มีความสะอาดมากี่ทีก็สะอาดนะครับ ที่นี่ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ มีทิชชู่ให้ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีทีวีให้นะครับ มี Wi-Fi ให้ด้วย อันนี้เป็นห้องสำหรับห้ามสูบบุหรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคีย์การ์ด ห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีแชมพูแล้วก็สบู่ไว้ให้ แล้วก็มีน้ำอุ่น มีปลั๊กให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีไดร์เป่าผมราวแขวนนะครับ มีที่ระบายอากาศด้านนอก นอกจากนี้นะครับนี่ยังมีโซนที่เอาไว้ให้นั่งทำงาน มีตู้เย็นให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มีไม้แขวนให้ 3 อันนะครับที่เห็นอยู่ ส่วนวิวในวันนี้ที่เราได้ก็คือวิวกำแพง ไม่ <laughs> เป็นไรนะ แล้วก็มีด้านหลังด้วย นี่ด้านหลังก็สะอาดนะครับ นี่เขาสะอาดมายังด้านหลังเลยนะครับ เป็นมีราวตากผ้าเล็กๆด้วยสำหรับใครที่เคยมาพัก Hop Inn แล้วนะครับ มาตรฐานก็น่าจะคล้ายๆกันหมดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราไปรถไฟฟ้า BTS กันด้วยการเดินถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe นะครับ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์รีวิวแบบนี้อีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย
ที่จอดรถกว้างมาก โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงแรมฮ็อป อินนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปที่รถไฟฟ้า นี่คือโรงแรม รถไฟฟ้าจะอยู่ตรงนู้นครับ ด้านซ้ายจะเป็นห้างโลตัสนะ เข้าด้านนี้ได้เลยด้านหลังตรงนู้นมีเซเว่น ผมคิดว่าน่าจะเดินประมาณ1 นาทีก็ถึงนะ พาเดิน มีร้านขายผลไม้ด้วย ฟ้ามืดนะ ถ้าเกิดว่าฝนตกนะ ก็คือเดินลัดเข้าไปที่ห้างโลตัส เพราะว่าที่ห้างนะครับ มันจะมีทางเชื่อมไปที่รถไฟฟ้านะครับ เราจะถึงด้านหน้าซอยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเบอร์เกอร์คิง นี่อยู่หน้าซอยเลย ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ดึกๆหิวเราก็มากินที่นี่ได้ อันนั้นคือรถไฟฟ้า อันนี้คือโซนตลาดนะ เราเดินเข้าไปชมตลาดสักนิดนึงแล้วกัน โอเค เราไม่ได้เดินตลาดจนครบนะครับเพื่อนๆนี่แล้วตอนนี้ก็คือถึงรถไฟฟ้า BTS สถานีอ่อนนุชนะครับ ถึงแล้ว ก็อยู่ใกล้มากๆเลยนะครับ เดินไม่ถึง1นาทีมั้งครับ น่าจะถึงส่วนด้านล่างตรงนี้ ก็จะเป็นตลาดด้านหน้าโลตัสนะครับ ก็จะมีของกินมีของขายมีหลายอย่าง ก็ถือว่าเป็นโซนที่สะดวกนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย